วิ่งไกลๆนี่ไกลๆยกขาแขนด้วยบน
วิ่งไกลๆหน่อย
หมดเวลาแล้ว
อ่าวิดพื้น
Go be up.
อ่า
หมดเวลาแล้ว
Down.
หมดเวลาแล้ว
มาทำยังไงทำตรงนี้ยังไง อ่าเบาๆนับด้วย
Be
ให้มันได้เทนโอ้ย
หมดเวลา
โอ้โหเหนื่อยยังนักกีฬาเหนื่อยยังเฮ้ย
Go be
พอพาเท่ากินเลยนี่ไหมเธอ ดูดูปู่จะพาทำแล้วดู ดูดู นานมาทำมาทำไอรินมาทำเร็วๆพร้อมกันเร็วๆหนึ่งดูขาดูขาด้วยนู่นนู่นดูขาปู่นู่น
ขาด้วย ยกสูงๆด้วยยกสูง
อ่า
สูง
อืมมันละ
นับ
นับด้วยวัน หนึ่งนับพ่อแม่
บอ
อึบนั่น อึบนั่น อ่า นั่นละ
ก็เหมือน
อ่าหนึ่งสองสาม อึบนั่น อ่านั่นละ ฮึบอ่านั่นละ อ๋อ <laughs> รอบใหญ่ๆนู่นวิ่งรอบใหญ่ๆวิ่งรอบใหญ่ๆนู่นวิ่งรอบใหญ่ๆ โอ้ยกขาสูงด้วย ยกแขนด้วยยกแขนด้วยอ่า
โอ้ชกมวยด้วย เห็นปะ
เอามีแลนถอยหลังน้ำ เอาเอา
พูดดูลูกด้วยเห็นปะ มาถอยวิ่งถอยหลัง
เวลาเสีย
นี่ถอยหลัง
พูดถอยหลังสิ
ถอยหลัง ถอยหลัง
โอ้เป็นเทรนเนอร์พวกเราวันเนี้ยโอ้โอ้ถอยหลังถอยหลังเอา
โอเค ถอยหลัง
โอ้โหโอ้โห ชนเอา
ถอยหลัง ถอยหลัง
โอ้ยขี้ดื้อ ขี้ดื้อเอ้ย เอาเตะไหนเตะไหนตั้งเตะแล้วทำให้ปู่ดูดิ ดูดูเท้าก่อนถอยก่อน
ว้าว
ทำยังไงทำยังไงยึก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 
อ้าว
ทำยังไงก่อนทำอย่างนี้ก่อนไม่ใช่เหรอพ่อพาทำ เออนั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วเอาเร็วๆเอาทำใหม่เดี๋ยวเอาทำเหมือนพ่อพาทำเนี่ย อ่าหมดแล้วเออแล้ว อ่า อึบหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาทำดี
ปูมาทำ
เย่
เอา
ยกขาด้วยเห็นบ่ one two three four five six seven eight nine ten ก็นับพร้อม นับพร้อม นับ
เอายางมามัดผมหน่อยไป